อ่ะผมจับเวลาแล้ว
อ่าเช็คกัน
อ่ะ
ชั้นเจ็ดโอ้
ชั้นเจ็ด
เข้าไปแล้ว
โอเคจุดไหน ห้องอะไรนะปอ
อืม
ชั้นเจ็ดชั้นเจ็ด ไอ ซี ยู ไอฝั่งห้องพักแพทย์
อ๋อชั้นเจ็ดห้องแพทย์ตรงนั้นยังไม่ยังไม่ได้ กำลังก่อสร้างไม่ใช่เหรอ ชั้นเจ็ดฝั่งนี้ อ๋อก่อสร้าง
ไม่ไม่ห้องพักแพทย์อ่ะ
ฝั่งนี้ก่อสร้างฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังใช้งานอยู่
ครับ ใช่ห้องพักแพทย์
ตรงไหมครับ address
ครับตรง
ห้องพักแพทย์
อืมอืมอืม ยังไงต่อ รอเวลา
ก็รอเวลารอเวลา
มันมีห้องน้ำ
ครับอ๋อนั่นก็บอกนั่นวันจันทร์ที่ยี่สิบสอง
ก็ไปสองสิบเอ็ดสี่สิบเจ็ดวิแต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้บอกวิ
บ่ายสองสิบเอ็ด สิบเจ็ดวิอืม
ละเอียด
อืมอืมอืม
ก็ต้องมาดูเวลา
ครับครับ
อันนี้คือเวลา alarm
ครับ
อันนี้นับไปอีกสาม
ครับนับอีกสามนาที
ดังทุกชั้น
ดังในฟอก่อนในชั้นเจ็ด
อ๋อ แล้วก็อีกสองนาที
สองนาทีดังทั้งหมดเลย
ดังทุกชั้น อันนี้เป็นห้านาที
ครับ
ตัวนี้ดูอะไรได้บ้าง
ก็เหมือนกันเลยครับ alarm ชั้นเจ็ด
หลังห้องน้ำ
smoke address เจ็ดสิบห้าแต่ว่า address เจ็ดสิบห้าเนี่ยเราต้องไปดู floor plan มันว่าอยู่ตรงไหน
อืมอืมอืม
เหมือนกัน status เดียวกัน
อันนี้ก็คือรอก่อน
ใช่ อันนี้สามารถหยุดเสียงเบื้องต้นนะ
อ๋อ เบื้องต้น
อ่าก็คือหยุดเสียง buzzer ถ้าเกิดเรารับทราบแต่ว่ามันเกิดที่ไหน
ตัว
อ๋อ
อะไรนี่ panel
หยุดเสียง buzzer
นี่คือโชว์
ไซเรน
เพื่อ
เสียง
ใช่ไหม
ป้องกัน
เสียงเสียงโชว์เฉพาะไอ้ตัวอยู่หน้า
ใช่ครับ
คือนี่คือเรารู้แล้วสามารถ
ใช่ครับ
หยุดเสียงเพื่อดูสาเหตุ
ครับผม ถ้าเกิดมันเสียงหยุดเนี่ยแสดงว่าเรารับทราบแล้วว่ามัน
นี่ตรวจสอบจริง
อืม
เกิดที่ไหน
เขาเอาวอลให้พี่ไหม
อืม
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดยังปะ
เห็นแล้วครับ
เปิดแล้วเนาะเดี๋ยวเขาแค่นั้นเขาก็คงวอลมา ช่องตรงกันไหมนะ
น่าจะ
สองนาที จะครึ่งละ
ไม่น่าจะ
อันนี้ผมกดช้าไปนิดนึง
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ไม่เป็นไร
ก็เลยพอ
ก็บวกลบเอาตามที่เรากดนั่นแหละ
บวกลบประมาณสามวิสี่วิประมาณนี้
อืม
สองสี่สิบสิบสี่อ่ะประมาณสิบวิไม่เกิน
ใช่แล้ว
ใกล้แล้วนับถอยหลัง
ที่ไหนที่ไหนไปไว้ที่ไหน
ชั้นเจ็ด
ชั้นเจ็ดครับ น่าจะห้องพักแพทย์หลังห้องน้ำ
ใครอยู่บ้างพี่อ่ะตอนนี้น่าจะ
ดังยัง
ใกล้เวลา
ใกล้ละ อืมน่าจะดังแล้วล่ะผมว่า
เราไม่สามารถรู้ได้ นอกจากดังทุกชั้น
อ่าเพราะเราไม่ได้ยิน
จากการฟังเสียงเมื่อเราไม่ได้ยินมันอยู่ไกล
อ่าดังแล้วแหละครับดัง
จริงๆไอ้ตรงตรงจุด
มันไม่
ถ้ามัน general ผมขอสักสิบวินะ
ครับ
อย่างน้อยสิบวิขอไปวัดในห้องข้างในก็ได้
ได้ครับได้ได้ เตรียมวิ่งเลยครับพี่ประมาณนาทีกว่า
อืมเพราะว่า สามนาทีแรกนี่ให้ไปดังที่โน่นแล้ว
ๆใช่ครับตอนนี้ชั้นเจ็ด
ในจุดที่เขากดตอนนี้กำลังดังอยู่
น่าจะตั้งชั้น
อ่าดังแล้วนะครับทั้งชั้นเลย
น่าจะทั้งชั้นชั้นเจ็ด
ทั้งชั้น
ชั้นเจ็ดทั้งชั้น
ทีนี้อีกสองนาที ดังทุกชั้น รวมเป็นห้า
อืมอืม ของเราตัดเสียงไว้เพราะเรารู้แล้ว
เคลียร์ตรงนี้ก่อน
สี่อีกหนึ่งนาทีก็ใกล้แล้ว
รอสิบหกเดี๋ยวผมเปิดใช้งานใหม่
reset แล้ว
อ่ะอีกสี่สิบเจ็ดวิ
อือฮึ อ๋อ
สี่สิบเจ็ดวินี่คือ general สองครับสอง ว่าไงพี่ ชั้นเจ็ดยังดังอยู่ ชาร์จครับชาร์จ อีกประมาณยี่สิบวิจะ general นะครับ ข้างบนดัง
ยังไม่เข้ามา
ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไม่ได้ไม่ได้ ทิศนี้
ตอนนั้นไม่ได้เลยตัวตัว
อ่า
ปืนแบบ
อ่า
เป๊ะเลย
ปืน อ่าแก๊สที่เขาต่อของแม่ค้า
โอเคครับ
มันแรงไหม
ตอนนี้ general แล้วครับ general แล้ว เป๊ะเลยสี่สิบ อ่า
สิบวิสำหรับต้อมตรวจใช่ไหมที่แกบอก
ใช่ใช่
อ่าขอขอตรวจในห้องโภชนาการสักหน่อย
ขอไปวัด ไปวัดเสียง
ออกไปวัดเดซิเบลว่ามันดัง
อืมในโซนอับ
อืม
โอเคครับน่าจะได้แล้วสิบกว่าวิแล้ว หยุดเสียงก่อน อันนี้จะหยุดเสียง
นี่คือ เสร็จ รอรออันนี้หยุดเสียงเฉยๆใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ระบบมันยังไม่ไม่เคลียร์
ตอนนี้ระบบเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เคลียร์แล้ว ตอนนี้เคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้ว
reset เรียบร้อยแล้ว
มีเส้นเรียบร้อย
เพราะว่า status ตรงนี้มันหายไปแล้วเหลือศูนย์
หายแล้ว หายแล้ว
ถ้าไม่มี alarm
นี่คือจบแล้ว
ครับผม
แก้ปัญหาเรียบร้อย
ได้เลยพี่
นี่เรียนมันเขียนอะไรอยู่
อ่ามี admin ทั้งสองตัว
ครับ
A D M I N
มันในทาง
การปิดในกรณีที่ เขาดึงสัญญาณไฟ alarm
ได้กดลงไปหรือหมุนไปเลย
มันจะมีร่องเสียบอยู่ครับเนี่ย
ไม่ใช่แดงเรียบร้อย
มันจะมีร่องร่องเสียบ
แสดงว่าพี่แดงไม่เข้าร่องเอาไว้
อ๋อนี่เหรอ
ครับผมเราเสียบเข้าไปในร่องมัน
ดูไก่พ่วงแบบ
หมุนทวนเข็ม
อ่าแล้วก็หมุนนิดเดียว พร้อมกับดึง
อ๋อ
ถ้าเกิดกดอย่างเดียวต้องดึงมันไม่ออก
เราก็งัดตัวนี้ขึ้นมา
ต้อง
แล้ว
ต้อง
แล้วข้างในล่ะทำอะไร
อ๋อมันต้องกดตัวนี้ก่อน
นี่ก่อน ครับผม อ่า
อ่า
เราลองมั่งลองมั่ง ลองเก็บ คือตรงนี้คือ อ่า
อันนี้มันต้องดันตัวนี้ออก
แล้วก็
ใช่ครับใช่
สวิตช์ขึ้นก่อนไหม ป๊อกแป๊ก
อันนี้ลงแล้ว
เอาขึ้นหรือขึ้นเอา
ที่แล้วมันปัญหาเนาะ ต้องมอง